รุ่นนี้สามารถดูดดอกหญ้าและหัวแกลบออกให้เลยค่ะ จะทำให้ข้าวคุณลูกค้าสวยสะอาด
พี่มาท้าพิสูจน์ เห็นบอกว่าบดของแห้งได้ด้วย
ค่ะ บดได้หมดเลยค่ะพริกข้าวโพดของแห้งสมุนไพรได้ทุกอย่างเลย
จริงหรือเปล่า
ส่วนตัวนี้สามารถปรับความขาวของข้าวได้ถึง 20 ระดับเลยนะคะ คุณลูกค้าอยากได้ข้าวขาวขนาดไหนก็สามารถปรับได้เลย ถ้าเป็นรุ่นอื่นคุณลูกค้าต้องเอาลำไปบดซ้ำค่ะ ถึงจะได้เป็นลำละเอียดแบบนี้นะ
มาแล้วค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะน้องแหวคนสวยพาพ่อแม่พี่น้อง มาบุกโกดังประกอบเครื่องสีข้าวนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะพี่น้อง อยู่ที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ หลายเดือนก่อนนี่เฒ่าพอแล้วได้เครื่องสีข้าวไปใส่ค่ะพี่น้องแล้วติดใจแห้งนะคะ แต่มื้อนี้ได้ข่าวว่าเพิ่นมีรุ่นใหม่มากค่ะพี่น้องเจ๋งกว่าเก่าสิเจ๋งกว่าแนวใดเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญของเราเด้อค่ะ น้องหยาดเพชรคนสวยค่ะพี่น้อง ไปพบพ่อกับเพิ่นเลยค่ะ น้องหยาดคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แหว
สวัสดีค่ะกำลังทำอะไรอยู่เอ่ย
มาดูเครื่องสีข้าวตัวใหม่ค่ะ
พี่ได้ข่าวว่ามีตัวใหม่เด็ดกว่าเดิม วันนี้พี่เลยพาท่านผู้ชมมาเอาความเด็ด รุ่นใหม่เนี่ยคือรุ่นอะไรคะน้องหยาด
รุ่นใหม่จะเป็นรุ่น TOP7 ค่ะ จะคล้ายกันกับรุ่นที่พี่แหวซื้อไปเลย แต่ตัวนี้จะดีกว่าตรงที่สีออกมาจะได้เป็นลำละเอียดเลยค่ะ ไม่ต้องนำไปบดซ้ำเหมือนรุ่นที่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละพี่ได้ยินข่าวพี่ก็รีบมาเลย เพราะว่าคุณพ่อเอารุ่นเก่าไปใช้ เขาบอกว่าดีมากติดใจ
ค่ะ
เขาก็เลยอยากรู้ว่ารุ่นใหม่เนี่ยมันเด็ดกว่ายังไงค่ะ
ตัวนี้อัปเกรดจากมอเตอร์4แรงให้เป็น5แรงเต็มด้วยนะคะ และประหยัดไฟเหมือนเดิมเลยค่ะ รุ่น TOP7 จะมี3ระบบค่ะ มีทั้งระบบสีข้าว คัดเมล็ดพันธุ์ข้าว แล้วก็บดได้ด้วย 3 ระบบภายในเครื่องเดียวเลยนะคะ
น้องหยาดคะมองดูแล้ว option เยอะขนาดนี้แล้วพี่จะใช้เป็นไหมเนี่ย
อุ้ยใช้งานง่ายค่ะ นี่ไม่ต้องห่วง คุณพี่ผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้ เพราะว่าสามารถเปิดเบรกเกอร์ขึ้นค่ะ เครื่องก็ทำงานเลย
หมายถึงว่าเอาเบรกเกอร์ขึ้นแล้วก็คือติดเลย
ใช่ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเครื่องลำเลียงข้าวนะคะ จะใส่ข้าวเปลือกแล้วข้าวเปลือกก็จะถูกดูดลงมายังห้องเครื่องสีข้าวค่ะ ก็สามารถเปิดลิ้นแล้วก็สีข้าวได้เลยค่ะ ส่วนตัวนี้สามารถปรับความขาวของข้าวได้ถึง 20 ระดับเลยนะคะ คุณลูกค้าอยากได้ข้าวขาวขนาดไหนก็สามารถปรับได้เลย สีข้าวออกมาจะได้3เกรดค่ะ คุณลูกค้าจะได้ข้าวที่เต็มเม็ดนะคะ แบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีเป็นข้าวหักและข้าวปลาย เครื่องสีข้าวของเราต่างจากรุ่นท้องตลาดยังไงใช่ไหมคะ รุ่นนี้สามารถดูดดอกหญ้าและหัวแกลบออกให้เลยค่ะ จะทำให้ข้าวคุณลูกค้าสวยสะอาด ส่วนดอกหญ้าก็จะถูกดูดออกไปกับรำนะคะ อันนี้ตัวไซโลค่ะ ก็คือรำจะลงมาข้างล่าง รุ่น TOP7 สีออกมาได้เป็นรำละเอียดเลย โดยไม่ต้องนำไปบดซ้ำนะคะ ส่วนลำละเอียดเนี่ยจะขายได้ราคาดีกว่าลำหยาบค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวร่อนข้าวนะคะ จะร่อนเศษหินเศษฟางเศษน็อตเป็นข้าวที่ปนมากับรถเกี่ยวเป็นพวกขยะเขาแยกออกให้ครบเลยค่ะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นระบบบดค่ะ สามารถบดพริกข้าวโพดรำของแห้งได้ทุกอย่างเลยค่ะ ก็คือจะบดออกมาเป็นละเอียดเลย ความละเอียดจะขึ้นอยู่ที่รูตะแกรงค่ะ ตะแกรงจะมีหลายขนาดให้เลือก ตัวนี้จะเป็นระบบคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ ฝั่งนี้จะออกเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เกรดคุณภาพค่ะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นพวกข้าวลีบ ดอกหญ้า หรือเป็นเศษฟางเขาก็จะแยกออกให้เลยค่ะ เห็นได้ว่าระบบคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวจะดีต่อเกษตรกรนะคะ ปีหนึ่งปีหนึ่งเราเสียเงินไปซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นเงินไม่น้อยเลยนะคะ กระสอบหนึ่งก็1,000 กว่าบาทแล้ว แต่ถ้าเรามีเครื่องสีข้าวตัวนี้เราสามารถคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนำไปหว่านปลูกได้เลยค่ะ สะดวกสบายประหยัดเวลาค่ะ และยังสามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้นะคะ สามารถรับจ้างสีได้ด้วย เราจะได้ทั้งข้าวเต็มเม็ดข้าวหักและก็ปลายข้าวนะคะ ส่วนลำก็ได้ครบเลย สามารถนำไปเลี้ยงปศุสัตว์ได้เลย ไม่เสียทิ้งสักอย่างเลยนะคะ ไม่ต้องขนข้าวไปลงสีใหญ่เนาะ ถ้าเรามีเครื่องนี้เราสามารถสีได้เลย สีตอนไหนก็ได้ค่ะ ส่วนตัวคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ เราเป็นผู้คิดค้นเจ้าแรกเลยค่ะ ต้นฉบับ อันนี้จะเป็นตะแกรงขัดขนนะคะ ขัดฝุ่นดินที่ติดมากับข้าวเปลือกทำให้ข้าวเปลือกที่เรานำไปหว่านเกิดประสิทธิภาพงอกเร็วขึ้นค่ะ ขัดขนข้าวขัดดิน เวลานำไปหว่านจะทำให้เกิดประสิทธิภาพการงอกที่เร็วขึ้นค่ะ
โอ้ถ้าแบบเนี้ยก็คือทุกปีเนี่ยพี่ก็ไม่ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่ น้องหยาดพี่มาท้าพิสูจน์
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าบดของแห้งได้ด้วย
ค่ะ บดได้หมดเลยค่ะ พริกข้าวโพดของแห้งสมุนไพรได้ทุกอย่างเลย
จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ่ะวันนี้พี่มีข้าวโพดมา
ได้เดี๋ยวหนูทดลองให้ดูค่ะ
โอ้โห ใส่เยอะแค่ไหนก็ได้เหรอคะ
ใส่ได้หมดเลยค่ะ เปิดเครื่องแล้วนะคะ ดูทางนี้เลย ค่อยๆเปิดแผ่นลิ้นนะคะ
โอ้ยออกมาแล้วตรงนู้นโอ้โห
ออกมาแล้วค่ะ
โอ้ก็คือแค่เอาสวิตช์ขึ้นก็คือเป็นของแบบนี้แล้ว โอ้โหน้องหยาดไม่จากเป็นเม็ดแบบนี้
ค่ะ
ตอนนี้เป็นแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ละเอียดเลยนะคะ ความละเอียดและหยาบจะขึ้นอยู่ที่รูตะแกรงค่ะ ตะแกรงจะมีให้ 5 ขนาดค่ะ สามารถเลือกได้เลยค่ะ
โอ
ไม่ว่าจะบด้ ข้าวคั่วพริกของแห้ง สมุนไพรได้ทุกอย่างเลย ใบไม้ก็บดได้นะคะ
โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะอันนี้คือมีต้อง2 รอบ 3 รอบ
รอบเดียวเลยค่ะ เมื่อกี้เลย
โอ้โหสุดยอดแห่งเด้อค่ะพี่น้อง
เครื่องแข็งแรง เดินเครื่องนิ่ม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ให้ลูกค้าสังเกตที่ตัวตะแกรงนะคะ นอกจากนี้บริษัทไทยท็อปเรายังมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ระบบจะเสถียรยิ่งขึ้นนะคะ
น้องหยาดคะฟังแล้วเจ๋งมาก แต่ว่าโอ้โหมันเจ๋งขนาดนี้คงต้องแพงน่าดูเลยค่ะ
ไม่แพงค่ะ ราคาเพียง 27,900 บาท ส่ง
27,900
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางเลยนะคะ
ค่ะ น้องหยาดคะแล้วถ้าสมมติว่าพี่ได้เครื่องนี้ไปแล้วอ่ะพี่ใช้แล้วมันมีปัญหาล่ะคะ
เวลามีปัญหาเราจะมีการรับประกันเครื่องนะคะ รับประกันมอเตอร์ 1 ปี แล้วก็โครงสร้างให้อีก 2 ปีเลยนะคะ เวลามีปัญหาเราจะมีช่างคอยให้คำปรึกษาค่ะ สามารถโทรหาได้ตลอดเลยค่ะ ส่วนอะไหล่ก็มีครบเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นโรงงานไม่ต้องห่วงค่ะ
น้องหยาดคะแล้วถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมสนใจเครื่องสีข้าวกับน้องหยาดเนี่ยสามารถติดต่อติดตามได้ทางไหนบ้างคะ
ค่ะ สามารถติดตามทางเพจนะคะ แล้วก็เบอร์โทรด้านล่างได้เลยค่ะ หรือคุณลูกค้าสนใจอยากมาดูมาชม สามารถเอาข้าวเปลือกมาทดลองที่บริษัทได้ก่อนนะคะ ก่อนตัดสินใจซื้อได้ค่ะ
ค่ะ พี่ไม่ได้แล้วพี่ต้องเอากลับบ้านแล้วเครื่องหนึ่งนะคะวันนี้ขอบคุณน้องหยาดมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่แหวค่ะคิดถึงเครื่องสีข้าวต้องไทย
คิดถึงเครื่องสีข้าวต้องไทยท็อป